Monday morning blues, I open my eyes and I'm greeted by a cute little smile. The world is new with you by my side. Everything is beautiful Tuesday afternoon. I'm calling you home. Just to hear your voice on the phone, I think of you and I'm not alone. You are everything.
รอบนี้เราเดินทางกันมาด้วย New Mazda CX-5 ที่มีทั้งเครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel และ Skyactiv Benzene Sport Premium SUV ดีไซน์ใหม่รอบคันเลยครับ คันนี้สวยจริงส่วนตัวผมเนี่ยชอบสีบรอนซ์ Platinum Quartz เป็นส่วนตัวอยู่แล้วด้วย มองมุมไหนก็ถูกใจอะครับ ส่วนหมาเราเนี่ยก็ชอบกันมากเพราะว่ามีห้องโดยสารที่กว้างขวางสะดวกสบาย ด้วยอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย Wireless Charger ในรถ จัดเต็มด้วยเสียง Bose รอบทิศทางกับลำโพง 10 ตำแหน่ง แถมรองรับระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto จะขนของไปทริปต่างๆ ก็สบายกับประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบ Hand Free มาพร้อมกับความปลอดภัย iActive Sense เช่น ระบบควบคุมความเร็วรถอัตโนมัติ MRCC แบบ Stop and Go ที่สามารถปรับความเร็วตามรถคันหน้าอัตโนมัติจนถึงจุดหยุดนิ่ง และระบบ ABSM ที่ช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน พิเศษสำหรับเครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel จะมีสวิตช์ MI Drive สำหรับขับขี่ในโหมด Off-Road เพื่อให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและสนุกยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับบ้านที่ต้องการความอุ่นใจในการเดินทาง ใครที่ลังเลรถ SUV อยู่ผมว่าทุกคนต้องไปลองนะ New Mazda CX-5 นิยามใหม่ของความสุขที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์